มะลิจ้องมองของเล่นในร้านของเล่นอย่างโหยหา
ว้าว ของเล่นชิ้นนี้น่ารักมากเลยค่ะ แต่มะลิยังไม่มีเงินซื้อเลยค่ะ
มะลิกำมือแน่นด้วยความมุ่งมั่นหน้าร้าน
ถ้าอยากได้มะลิต้องเริ่มเก็บเงินเองค่ะ
มะลิกวาดบ้านและพับผ้าเพื่อช่วยแม่
เริ่มจากช่วยแม่ทำงานบ้านก่อนเลยค่ะ
แม่ให้เหรียญกับมะลิเป็นรางวัลสำหรับการช่วยเหลือ
เก่งมากลูก นี่คือค่าขนมของมะลิ ขอบคุณค่ะ มะลิจะเก็บไว้นะคะ
มะลิยืนอยู่ข้างแผงขายขนม ช่วยคุณยาย
ไปช่วยคุณยายขายขนมที่ตลาดดีกว่าค่ะ
คุณยายให้เงินมะลิเล็กน้อยสำหรับการช่วยขายขนม
เก่งมาก มะลิช่วยยายได้เยอะเลย ดีใจค่ะ มะลิจะเก็บเงินเพิ่มค่ะ
มะลิจัดเก้าอี้และทำความสะอาดกระดานดำในห้องเรียน
วันนี้จะช่วยคุณครูจัดห้องเรียนค่ะ
ครูส่งเหรียญให้มะลิเป็นรางวัลสำหรับการช่วยเหลือ
นี่ค่าขนมสำหรับเด็กขยันค่ะ ขอบคุณค่ะ มะลิจะไม่ใช้เปลืองค่ะ
มะลิมองไปที่กระปุกออมสินของเธอ และเห็นว่ามันเต็มเครื่องกระปุก
เก็บเงินไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ มะลิจะไม่ยอมแพ้ค่ะ
มะลิยืนอยู่ที่แผงขายน้ำผลไม้กับเพื่อนของเธอที่สนามเด็กเล่น
ไปช่วยเพื่อนขายน้ำผลไม้ที่สนามเด็กเล่นค่ะ
เพื่อนยื่นเหรียญให้มะลิด้วยรอยยิ้มกว้าง
ขอบคุณนะมะลิ นี่แบ่งค่าขายให้จ้า ขอบใจจ้า เพื่อนรัก
มะลิกำลังล้างจานอยู่ที่บ้านดูมุ่งมั่น
จะช่วยแม่ล้างจานด้วยค่ะ จะได้เก็บเงินเพิ่มค่ะ
แม่กำลังยื่นเหรียญเพิ่มให้มะลิเพื่อเป็นรางวัล
มะลิช่วยแม่เยอะเลย นี่เพิ่มให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มะลิจะรีบเก็บใส่กระปุกเลยค่ะ
มะลิเขย่ากระปุกออมสินที่เกือบเต็มแล้ว ยิ้มอย่างตื่นเต้น
อีกนิดเดียวจะครบแล้วค่ะ มะลิต้องตั้งใจต่อไปค่ะ
มะลิกำลังเก็บขยะที่สนามเด็กเล่นกับภารโรง
ไปเก็บขยะในสนามเด็กเล่นช่วยคุณลุงภารรงค์ค่ะ
ภารโรงกำลังให้เหรียญกับมะลิเป็นสัญลักษณ์แห่งความขอบคุณ
ขอบใจนะ นี่ค่าขนมเล็กๆน้อยๆจ้ะ ขอบคุณค่ะ มะลิจะเก็บไว้นะคะ
มะลิกำลังมองกระปุกออมด้วยความตื่นเต้น
เก็บครบแล้วค่ะ เย้ ถึงเวลาซื้อของเล่นที่อยากได้ค่ะ
มะลิกำลังถือของเล่นที่เธอใฝ่ฝัน ดวงตาเป็นประกายด้วยความสุข
ในที่สุดมะลิก็ได้ของเล่นที่มะลิชอบมากที่สุดเลยค่ะ
มะลิกำลังนั่งอยู่ที่บ้าน เล่นของเล่นใหม่ของเธออย่างรักใคร่
มะลิภูมิใจที่เก็บเงินเองค่ะ มะลิจะรักของเล่นชิ้นนี้มากๆค่ะ
มะลิกำลังยืนอย่างภาคภูมิใจในห้องของเธอ พูดคุยกับผู้ฟังด้วยความมั่นใจ
ถ้าเราขยัน อดทน และไม่ยอมแพ้ เราจะทำฝันให้เป็นจริงได้ค่ะ
คติประจำใจ ความพยายามและอดทนจะพาไปถึงเป้าหมาย